สวัสดีครับคนเจ้าเรือสวัสดีจำเลย คุณมองเห็นความขัดแย้งของพวกเขาทั้งสองฝ่ายเหมือนที่ผมมองเห็นไหมคนเจ้าเรือ ไม่ลดลาวาศอกไม่มีใครยอมใคร บาดแผลลึกผ่านรูปประโยคถ้อยคำต่างๆเจ็บเท่าไรเอาคืนเท่ากัน เห็นไหมคนเจ้า คนเจ้าเรือคุณคิดว่านี่เป็นแรงจูงใจ ได้ไหม จากพฤติกรรมของจำเลย คุณคิดว่าปมขัดแย้งโกรธแค้นเกลียดชังเหล่านี้ มันสามารถทำให้จำเลยของคุณลงมือ ฆ่าเด็กอายุสามขวบได้ไหม คนเจ้าเรือ คุณมองเห็นไหมล่ะ พฤติกรรมของพวกเขา เห็นไหมมองสิ คุณต้องเห็นล่ะ เพราะคนทั้งประเทศนี้ก็มองเห็น ทั้งข้างนอกและข้างใน ไม่เห็นว่ามีแต่ปรากฏว่ามีอยู่ และมันมีอยู่โดยตัวมันเป็นแกนหลักหัวใจสำคัญ ของความจริง ซึ่งมันมีน้ำหนัก มากอยู่แล้วในตัวของมันส่วนประกอบอื่น ทำหน้าที่ กดให้มันหนักขึ้น หนักขึ้นหนักมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือตัวอย่างที่ผมยกมาเพื่อให้พวกคุณมองเห็นภาพจิ๊กซอว์ ของความจริงที่เราใช้ความตั้งใจใช้ความรอบคอบต่อมันขึ้นมา นี่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นคนเจ้าเรือ ยังมีจิ๊กซอว์ความจริงอีกเป็นร้อยเป็นพันตัวที่คุณต้องเจอกับมัน คนเจ้าเรือ ซึ่งทั้งหมดนั้นเราเห็นภาพ ความจริงที่สมบูรณ์แล้ว ชัดเจน ว่าเป็นจำเลยของคุณ การถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะว่า คนปกติทั่วไปจะไม่ถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ จำเอาไว้นะ จำเลย ข้อต่อสู้ของคุณ พังไปแล้วหนึ่ง โดยน้ำมือจำเลยของคุณ และผมจะพัง มัน อีกหนึ่ง ข้อต่อสู้ประเด็นการเชื่อมโยง ดี เอ็น เอ ของจำเลยคุณ ไม่ปรากฏ ดี เอ็น เอ ของจำเลย เชื่อมโยงกับผู้ตาย แต่ปรากฏ ดี เอ็น เอ ของผู้ตาย เชื่อมโยงกับจำเลย ของคุณทั้งคู่ คนเจ้าเรือ ตอบผมหน่อยสิจำเลย คุณคิดว่าสามีของคุณเขาสามารถฆ่าเด็กอายุสามขวบได้ ไหม เหมือนที่เขาทำกับคุณเวลาโมโหนะ